วันนี้ก็เต็มเรือนะครับวันนี้นี่ครับ นักท่องเที่ยวมาล่องเรือชมความงามนะครับ ด้านบนนี้แทบไม่มีคนไทยเลยนะครับทุกคนนี่ครับ ทั้งมาจากมาเลเซียเนาะทั้งฝรั่งครับ ต่อไปก็จะเป็นวัดอรุณ นี่ งามงามครับ สองฝากฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาครับ อยากให้ทุกคนมาเห็นมากครับ ขอกราบทักทายสบายดีเด้อสวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้บรัฐจะขอพาทุกคนมาล่องเรือชมความงามนะครับ ส่วนมากก็เป็นบ่าวฝรั่งเนาะนี่ครับ นี่ด้านนี้เป็น วัดอรุณด้านนี้
วัดอรุณ
โอ้โหคนเยอะจริงๆคนเยอะจริงๆนี
อรุณ สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้
่พระปรางวัดอรุณครับทุกคน
กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ
งามเนาะพระปรางวัดอรุณ
วัดอรุณ วัดอรุณ
ในยามเย็นๆนะครับ
For passengers alighting here, please stand by at the exit.
อีกสักครู่เรือก็จะเข้าเทียบท่าครับ
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
ต่างคนก็ต่างนำมือถือขึ้นมาถ่ายรูปนะครับโอ้เรือลำตรงข้ามก็เต็มครับทุกคนนะครับ จะไปที่ท่าพระอาทิตย์นะครับ บางคนก็จะมาแต่งชุดไทยครับนี่โอ้โห นี่ครับ ตรงหน้าชุดไทยเต็มๆครับ ด้านพูนก็คือ ซอยประตูนกยูงครับบางคนก็จะมา ทาชมวิวรอถ่ายรูปในช่วงค่ำๆนะครับ ยามเย็นๆเนาะ ตรงหน้าก็เป็นเรือลากจูงทรายครับนี่ครับทุกคน ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วครับโอ้โห ท่าเรือนี้เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวครับนี่ครับทุกคนนี่ครับ ต่อแถวจะขึ้นมาที่ชั้นสองครับ นี่อ๋อ หนุ่มตีสาวหมัวอยู่ที่วัดอรุณนี่เองนี่ขึ้นมาที่ชั้นสองนะครับ ตอนนี้ชั้นสองเต็มเรียบร้อย เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอพาทุกคนล่องเรือ จากท่าช้างนะครับจากท่าช้างจะไปที่เอเชียทีคนะครับ ก่อนที่จะไปเที่ยวงานที่ อำเภอ ท่าพนมอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอพาทุกคนมาล่องเรือชมความงามนะครับ นี่ครับเป็นกรุ๊ปทัวร์ครับเป็นธงสีส้มๆนะครับ โอ้โหวันนี้ก็แทบไม่มีคนไทยวันนี้แทบไม่มีคนไทยเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยววันนี้นี่ครับทุกคนนี่ครับ ตอนนี้ชั้นสองเต็มเรียบร้อยตอนนี้เต็มแม็กเต็มพิกัดนะครับ ตาพูดก็คือวัดกัลยาครับ วัดกัลยา
ท่าเรือต่อไป
ตอนท้ายทำคลิปนี้ก็เป็นเวลา
ราชินี
สิบเจ็ดนาฬิกากว่าๆนะครับ
ไฟ วัดโพธิ์ ปากคลองตลาด
แต่ถ้า เอฟ ซี จะมาบอกนัดขอแนะนำช่วง สิบแปดถึง สิบแปดสามสิบ นะครับ
และที่ท่าเรือนี้
เพราะว่า ท้องฟ้าก็จะมืดเนาะ
ราชินี
ท้องฟ้าก็จะมืดพวกตึกสูงนี่ก็จะเปิดไฟนะครับ
ธีรพงศ์
ก็จะสวยงามไปอีกแบบนะครับ
ราชินี ราชินี สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ ราชินี
ราชินี
ราชินี For passengers alighting here, Please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวัง Please mind the gap between the bridge
ตอนนี้ชั้นสองเต็ม ค่าเรือก็สี่สิบบาทนะครับค่าเรือสี่สิบบาทก็ถือว่าคุ้มค่ามากครับ ไม่แพงครับไม่แพงมา นั่งชมความงามเนาะ นี่ครับเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวครับทุกคนนะครับจะมาขึ้นเรือนะครับนี่ครับ โอ้ยนอนเห็นแล้วก็มีความสุขนะครับนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเมืองไทยอย่างมากมายครับ นี่ครับ ต่างคนก็ต่างเอากล้องเอามือถือขึ้นมาถ่ายคลิปเนาะ แล้วก็เอาไปลงโซเชียลครับ ไม่ให้เมืองไทยโด่งดังได้อย่างไรนะครับท่าเรือราชินีก็สวยงามครับนี่เป็นสาวจีนมาแต่งชุดไทยนะครับ นี่ครับบางคนก็จะไปที่วัดอรุณนะครับ ตอนนี้ชั้นสองเต็มตอนนี้ ตอนนี้ชั้นสองเต็มพิกัดตอนนี้ นี่ครับทุกคน <laughs> ต้องตีตั๋วยืนเนื่องจากว่าคนเยอะคนหลาย โอ้ด้านสะพานพุทธคนก็เต็มครับทุกคนครับ โอ้วันนี้คนเยอะจริงๆอยู่บนสะพานพุทธครับนี่ครับจะมาถ่ายรูปในยามเย็นๆนะครับ โอ้โหนี่ครับ คนขึ้นไปบนสะพานครับเต็มครับนี่
ท่าเรือต่อไป ราชวงศ์ เอ็นห้า ผู้โดยสารสามารถไป สำเพ็ง เยาวราช ได้ที่ท่าเรือนี้ Next pier ราชวงศ์ N five Chinese
โอ้โห ทุกคน ต่อไปก็เป็นท่าเรือราชวงศ์ครับ
ราชวงศ์ ราชวงศ์ Passengers alight here. Please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
คลิปนี้ก็ไม่ขอพูดมากไม่ขอบรรยายมากนะครับ ก็ขอให้ทุกคนชมภาพบรรยากาศเนาะเพราะว่าถ่ายทำคลิปยากมากครับ ถ่ายทำคลิปยากยากคนเยอะครับ คนเยอะจริงๆครับนี่ครับตรงหน้าของทุกคนนะครับ เต็มครับ
เยาวราช และที่ท่าเรือนี้ Pier N five Alight here for Chinatown สำเพ็ง Market.
ด้านพูนก็เป็นไอคอนสยามครับ ไอคอนสยาม นี่ครับ นักท่องเที่ยวจะไปเที่ยวที่ไชน่าทาวน์นะครับ ไปต่อที่ไชน่าทาวน์ โอ้โห ชั้นสองก็ยังเต็มเหมือนเดิมครับ เดี๋ยววันที่ ยี่สิบสาม นะครับ วันที่ ยี่สิบสาม บรัตก็จะเดินทางครับ ออกจากกรุงเทพมหานครจะไปที่เขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์วันที่ ยี่สิบสี่ ก็จะไปถ่ายคลิปไปเที่ยวงานเด้อ ผู้ไทยนานาชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แล้วก็จะไปเที่ยวต่อที่อำเภอธาตุพนมในวันที่ ยี่สิบหก วันที่ ยี่สิบแปด ก็จะไปที่นาดูนมหาสารคามนะครับ ถ้า เอฟ ซี เจอก็เข้ามาทักทายกันได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นไอคอนสยามนะครับ
บ้านนั่นไง
ต่อไปก็จะเป็นไอคอนสยามนะครับ ไอคอนสยาม
ผู้โดยสารสามารถไปศูนย์การค้าไอคอนสยามได้ที่ท่าเรือนี้ Next pier Icon Siam Star I Alight here for Icon Siam Shopping Mall. เซียนหลัว
เซนหลัวเทนตี้ ไอคอนสยาม
ไอคอนสยาม
ไอคอนสยามครับ
กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ Icon Siam Icon Siam. For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier. ท่าเรือต่อไป ไอคอนสยาม ผู้โดยสารสามารถไปศูนย์การค้าไอคอนสยามได้ที่ท่าเรือนี้ Next pier Icon Siam Star I Alight here for Icon Siam Shopping Mall. เซียนหลัวเทียนตี้
ก็ต้องขอเชิญทุกคนนะครับ ขอเชิญมาเที่ยวมาล่องเรือนะครับ ราคา สี่สิบ บาทคุ้มค่ามากครับ แล้วก็ขอเชิญให้มาเที่ยวที่ห้างไอคอนสยามครับนี่ครับ ตอนนี้ด้านลานนะผู้คนก็เต็มครับ บางคนก็จะมารอล่องเรือธงฟ้ามารอล่องเรือสำราญนะครับ ไปแล้วบ่าวฝรั่งลงไปแล้วครับ <laughs> นี่ครับ คนเก่าลงไปคนใหม่ขึ้นมาครับ คนเก่าลงไปคนใหม่ขึ้นมานะครับ แต่ถ้า ท่านใดจะมาล่องเรือแบบนี้บ่าวนัทขอแนะนำให้ไปลงเรือที่ท่าเรือสาทรนะครับท่าเรือสาทรท่าเรือต้นทางนะครับที่สาทร ถ้าท่าอื่นไม่รับรองว่าชั้นสองจะขึ้นมาได้ไหมเพราะว่าอาจจะเต็มนะครับ ในรอบค่ำๆชั้นสองเต็มอย่างแน่นอนนะครับ แต่ถ้าจะมาชมวิวแบบสวยๆขอแนะนำช่วง สิบแปดถึง สิบแปดสามสิบ นะครับ จะสวยงามมากครับแต่รอบนี้ก็เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกากว่าๆครับ ไปเราไปต่อเนาะจะไปที่ ท่าเรือปลายทางไปที่ท่าพระอาทิตย์นะครับอ๋อจะไปที่ท่าเอเชียทีคเป็นท่าเรือปลายทางครับ
ท่าเรือต่อไป สาทร ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป รถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีลมสถานีสะพานตากสินได้ที่ท่าเรือ สาทร Central Pier Alight here for บี ที เอส SkyTrain สะพานตากสิน Station
นี่เรือลำบากใหญ่ครับ
ท่าเรือต่อไป สาทร ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป รถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีลมสถานีสะพานตากสิน ได้ที่ท่าเรือ สาทร
ต่อไปก็สาท
Central Alight
ร
บี ที เอส SkyTrain สะพานตากสิน Station
ตรงนี้นะครับขอแนะนำให้ทุกคนมาลงเรือตรงนี้นะครับท่าเรือสาทรครับก็จะอยู่ใกล้กับ
สาทร
บี ที เอสสะพานตากสินนะครับเดินมาไม่เกินสองร้อยเมตรก็จะเป็นท่าเรือสาทรนะครับ
สาทร ตัวรอบริเวณ
ท่าอื่นไม่ขอแนะนำเด้อท่าอื่นไม่ขอแนะนำอาจจะขึ้นชั้นสองไม่ได้ครับด้านพูนก็เป็นเอเชียทีค ตรงหน้าครับเดี๋ยวคลิปนี้จะขอพาไปที่เอเชียทีคคลิปนี้นี่ครับ
ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap
นักท่องเที่ยวเนาะ
boat and the pier.
จะขึ้นฝั่งที่สาทรนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นวัดยานนาวาครับด้านนี้ วัดยานนาวาก็น่ามาทำบุญนะครับ ด้านพูนนะครับ เอเชียทีค สะพานสมเด็จ พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับนี่ทุกคน ตรงนี้ก็สามารถมายืนชมวิวมายืนถ่ายรูปได้นะครับในช่วงค่ำๆครับ สองฝากฝั่งก็เป็นพวกโรงแรมเนาะ ตึกสูงลาฟ้าครับ นี่ครับท่าเรือสาทรนะครับ ชอบใจหรือเปล่าเนาะคลิปนี้บอนัสพูดน้อย <laughs> ให้ทุกคนชมวิวให้ทุกคนชมวิวนะครับ แต่แต่การถ่ายทำคลิปนี้ก็ถ่ายทำยากเพราะว่าตอนถ่ายทำคลิปนี้ก็ถ่ายทำแนวตั้งไปด้วยนะครับ ถ่ายทำแนวตั้งไปด้วยนำไปลงเพจเนาะนี่ครับ <laughs> รวมทั้งก็จะเอาไปลง คลิปสั้นนะครับ ลงทุนเนาะ <laughs> ลงทุน <laughs> มาครั้งเดียวถ่ายทำสองอย่างทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเอเชียทีคครับต่อไป ค่าเรือสี่สิบบาทถือว่าคุ้มค่าครับไม่แพงนะครับทุกคน แบบนี้ นอกจากเมืองไทยแล้วไม่มีที่ไหนนะครับ สี่สิบบาทนะครับ มาเบิ่งความงามเนาะในช่วงบ่ายๆช่วงค่ำๆยามแลงครับ องค์การสะพานป่าครับ คนเต็มครับเป็นร้านอาหารเนาะนี่ โอ้โห
ท่าเรือต่อไป เอเชียทีค ผู้โดยสารสามารถไปเอเชียทีค
เอเชียทีค
เดอะ ริเวอร์ฟรอนต์ ได้ที่ท่าเรือ ท่าเรือ เป็นท่าเรือปลายทางของเรือท่องเที่ยวเจ้าพระยาธงฟ้า
ต่อไปก็เป็นเรือปลายทางครับ
ขอให้ท่านตรวจสอบสัมภาระก่อนขึ้นจากเรือด้วย
ก็ขอให้ทุกคนช่วยฝากไลค์ฝากแชร์ให้บรรณัฐด้วยนะครับ
Next pier, Terminal Pier,
เดี๋ยวเจอกันที่อำเภอ
Asiatique,
เขาวงกาฬสินธุ์เจอกันที่อำเภอ
Star A, Alight Pier four,
ธาตุพนมนครพนมนะครับ
River
แล้วก็นาดูนมหาสารคามนะครับ ถ้า เอฟ ซี เจอกันก็ สามารถเข้ามาทักทายพูดคุย
This is the end of Chao Phraya Ferry Service.
ขอถ่ายรูปได้นะ ครับ
Hop on, hop off.
จะออกจากกรุงเทพมหานครในวันที่
Flag.
ยี่สิบสาม นะครับ
Please find your personal belongings.
จะไปหาทำบุญเนาะไปเที่ยวชมวัดชมว่าไปเที่ยวงานบุญประเพณีของอีสานครับ เอเชียทีคก็มีเอเชียทีคสกายแล้วก็สกายไฟเออร์นะครับ นี่ครับ แดดก็ไม่แรงเท่าไหร่นะครับแต่ถ้า ให้ดีเนาะ ถ้าให้แนะนำขอให้ทุกคนมาล่องเรือในช่วง สิบแปดเด้อ สิบแปด สิบแปด สามสิบ นะครับก็จะได้ feel แบบสวยนะครับท้องฟ้าก็จะเป็นสีทองทองนะครับ
เรียนท่านผู้โดยสารทุกท่าน
แต่รอบนี้ก็ห้าโมงเย็น
เรือได้มาถึงท่าเรือปลายทางแล้ว
กว่าๆนะครับ อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่คลิปนี้
ผู้โดยสารที่มีตั๋วเที่ยวบินราคา สี่สิบบาท ที่ต้องการเดินทางต่อ
นี่ครับ เป็นเรือสำราญลำบากใหญ่ครับทุกคนนะครับนี่ครับ
กรุณาซื้อตั๋วใหม่กับพนักงานบนเรือ
นี่
ขอบคุณค่ะ
ป๊าดชั้นสองคนก็เต็มครับนี่ครับ
Attention! We are approaching the final stop.
ชั้นสองคนเต็มครับนี่ ครับ
Passengers with single journey four
โอ้
wishing to remain on
ชั้น สองเต็มคาราเบลชั้นสอง
must purchase a new ticket. Thank you.
เอเชียทีคนะครับ
เรียนท่านผู้โดยสารทุกท่าน
ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม
เรือได้มาถึงท่าเรือปลายทางแล้ว
เจอกันที่หน้าเด้อสวัสดีเด้อสวัสดีนะครับหวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะครับหวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะครับบ๊ายบาย
ราคา สี่สิบบาท ต้องการเดินทาง กรุณาซื้อตั๋วใหม่กับพนักงานบนเรือ ขอบคุณค่ะ
ขอตัวขึ้นฝั่งก่อนนะครับเอเชียทีคมาถึงแล้
Attention! We are approaching the final stop.
ว